ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็พบกับอีกกืดNo.1อีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมพี่วัวกันนะครับ มาวันนี้กืดพกทุนมาที่129นะครับเราเริ่มกันที่ bet 2กันเลยนะครับไปที่30หมุนครับทุกคนไป ไปพี่วัวไปไปไป ไปไปไป โอ้ มาครับ รางวัลก้อนโต ก้อนโตแล้วเหรอ ก้อนโตก็ได้ครับไปพี่วัวไปต่อครับ ยังไงครับยังไง ยังไง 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 มากดเทอร์โบเลยดีกว่า รีบอะทำไมอะไปครับอุ้ยพี่วัวจะกระโดดพี่วัวจะกระโดดไหมกระโดดหน่อยกระโดดกระโดดครับ พี่วัวกระโดดเนาะไปขออั่งเปาได้ไหม ยังไม่ได้ว่ะทุกคน พี่วัวผมอยากกินหมูไม่อยากกินไก่อ่ะพี่ฮะ ขอกินหมูกินไม่กินไก่ได้ไหมอ่ะเฮ้ยถุงทองเต็มจอไหมเต็มจอไหมเต็มจอครับผมพี่วัวแดบแล้วไม่ได้กินไก่แล้ววันนี้ไม่อยากกินไก่ไงทุกคน เพราะไก่ที่หมดจาน ก็เหมือนกันที่หมดใจ <laughs> ตลกวะไปครับทุกคนไปต่อดีกว่าเฮ้ยพี่วัวเอาอีกแล้วพี่วัวรางวัลก้อนโตอีกแล้วเหรอ มาขยับ bet กันดีกว่าทุกคน ผมจะขยับ bet นะครับไป bet 10ครับไป bet 10 30หมุนครับ ไปครับพี่วัวไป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  มาครับ มาครับพี่วัวครับเฮ้ยพี่วัวจะกระโดดไหมกระโดด เนี่ยบอกแล้ว ผมมันแน่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาประทัดโอเค <laughs> พี่วัวก็ยังใจดีกับผมอยู่นะเฮ้ยถ้วยทองถ้วย โอ้ขาดอีก2ตัวทุกคน ไม่งั้นผมได้เต็มจอไปแล้วนะ มาครับ500ครับไม่เป็นไรต่อครับต่อเฮ้ยพี่วัวจะกระโดดขออีกรอบหนึ่งพี่ผมขอนั่นแหละผมขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง รอบนี้เต็มจอแน่เต็มจอแน่ เต็มจอแน่ นะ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 นี่ไงเต็มจอครับผม คูณ10ก็คูณ10ครับ ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับไปเราไปกันต่อเลยดีกว่าวันนี้จะได้กินหมูนะไม่กินไก่ โยโย่โอ้ยพี่วัวจะกระโดดอีกแล้ว มึงหลอกกูนะพี่มึงหลอกกูนะพี่ไม่เป็นไรครับไปกันเรื่อยๆดีกว่ามาขยับ bet ครับ20 bet 20 bet 30หมุนแล้วกัน ไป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 เฮ้ยมารอบแรกก็จะกระโดดเลยไหมกระโดด แน่นอน พี่วัวมันให้โชคอยู่แล้วถ้านี้เต็มจอนะผมจะเดินร้องเพลงรอบหมู่บ้านครับ โอ๊ยกูไม่เอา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 โอเค โอเค มาพี่วัว ขอหนักๆขอหนักๆคูณ10หนักๆนะเว้ย โอ้คูณ10เลยนะพี่แจกผมหน่อยเหอะไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่เอา โอเคไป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 ไหม ขาดตัวเดียวทุกคน โอ้พี่วัวใจร้ายจังเลยไม่รักกันแล้วไงรักเรามันเก่าแล้วกดข้ามไปเลยแล้วกันทุกคนมาครับ โอ้ ถือว่าดวงดีจัดอยู่นะวันเนี้ยพี่วัวเขาก็ให้นะแต่ ให้น้อยไปหน่อยว่ะคิดว่าน้อยอยู่นะวันเนี้ย เพราะปกติพี่วัวแตกง่ายกว่านี้ไงเฮ้ยจะกระโดดไหมกระโดดไหมกระโดดกระโดดครับพี่วัวกระโดด ใจดีอีกแล้วไงคุณเข้าใจดีไง <laughs> โอเคไปเลยลุยลุยลุย โอ้ส้มส้มส้ม ไม่เอาส้มพี่วัวบอกพี่ขอพี่ให้หนักๆกว่านี้น้องพี่ไม่ให้ส้มเฮ้ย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 พี่ อย่าทำแบบนี้พี่อย่าทำแบบนี้ดิพี่ โอ้ขออันนี้ก็ได้พี่โอ้ไม่เคยได้เลยเนี่ยอันเนี้ย โอ้โห ก็ยังไม่ได้นะ มาไปต่อดีกว่าไปเฮ้ยถุงทองอีกแล้วถุงทองเต็มจออีกแล้วคูณ10อีกแล้วทุกคน เฮ้ยพี่วัวเขาแบบมาหล่อว่ะวันเนี้ยเฟี้ยวนะทรงเฟี้ยวนะ ทรงเสียทรงซ้อไงโอเค จุกจุกครับจุกจุก ไปกันต่อดีกว่า ขอเยอะกว่านี้ได้ไหมอ่ะพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยพี่วัวกระโดดพี่วัวกระโดดพี่วัวกระโดดอีกแล้ว โอ้วันนี้จะดวงดีไปไหนนี่วันนี้พี่จะใจดีไปไหนนี่พี่ไป ครับ ไปครับอะไรจะคูณ10นะ ถุงทองอีกแล้วถุงทองจริงด้วยเป็นไง บอกแล้ว เรามัน so cool เรามันเฟี้ยวพี่วัวเรามันแดบด้วยกันดีกว่า ก็คูณ10ตึงๆอะครับใครที่อยากเล่นตามนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็ไปเล่นตามกันได้เลยนะครับพี่วัวเขาแจกจริงครับทุกคน ไปขยับ bet กันดีกว่าครับเราจะไปที่ bet 100กันเลย ไป วันนี้ไม่ได้ช่างแม่งไปครับ10หมุนครับไป มาพี่มาหน่อยนะ10หมุนเองนะพี่ พี่กระโดดไหม พี่มึงหลอกกูอ่ะ โอ้มา10หมุนอีกแล้วกัน เดี๋ยวแม่งดูดไม่ไหวว่ะเพื่อนๆไป ไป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  อย่างน้อยวันนี้ก็ไม่ได้กินไก่อะครับ ไม่ได้กินหมูอ่ะ ไป ผมพอแล้วดีกว่าทุกคน พี่วัวเริ่มดูดแล้วว่ะ bye bye พี่วัว วันนี้เราพอกันแค่นี้ดีกว่าครับ ใครที่อยากเล่นตามก็ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ bye bye จุ๊บๆว่ะ